ก็แม่นมันจับเบิดเลย
ทดสอบความคมค่ะ เหมาะแก่การเข้าป่าเข้าสวนนะคะ พกเดินป่าสบายเลยค่ะ ไม้แก่นๆไม้แห้งๆฟันได้หมดเลยนะคะ อ่ามันจะรักษาความคมได้ประมาณนึงค่ะ อ่ะตัวนี้เป็นขนาดใบสิบสองนิ้วนะคะลูกค้า ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท อ่ะและตัวนี้จะเป็นขนาดใบเก้านิ้วนะคะ ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท อันนี้เป็นสีไม้นะลูกค้า ถึกปูนบ่เนาะ
เป็นบ่เนาะค่ะ
ไม้ก็มีตะปูเด้อ
พี่ค่ะกะฟันเป็นอยู่บ่เนาะบ่แม่นจะดูนเนาะ <laughs> พอเดียวก็เรียนมือไม่ค่ะก็บ่แห้งอยู่เนาะ
ประมาณนี้เลยค่ะ อ่ะตัวนี้เป็นสีไม้นะคะ ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท อ่ะอีกตัวจะเป็นสีดำนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลย อยากได้สีไม้หรือว่าสีดำนะคะ
บ่แม่นแม่งอันอันนั้นกินมันละบ่นี่
กระดาษเบิดแล้ว
บ่ปิด บ่ปิดนี่แม่งอัน อันนั้นสิกินมันได้นี่มันสิหล่นได้นี่ มันสิบ่พากันเบิ่งจนบวมอัน
กระดาษหมดแล้ว
ดึงดึงดึง ดึง
รับประกันความคมทุกเล่มค่ะ
ดิ้งดงดิ้งดิ้งดง
โอ้เสียวได้ย่านปาดมือ
ดิ้งดงดิ้งดงดิ้งดง ปลากัด ปลาก้อย
เลือกได้เลยค่ะ แจ้งลูกค้านะคะ โปรดระมัดระวังเพจปลอมมิจฉาชีพนะคะ ลูกค้า เพจจริงเรามีแค่เพจเดียวนะคะ มีผู้ติดตาม สามหมื่นสี่พัน คนนะคะ เพจมีดไทยทำณนาถ่อนค่ะ มีดเหน็บเดินป่าขนาดใบเก้านิ้ว แล้วก็ขนาดใบสิบสองนิ้วนะคะ อ่ะตัวนี้นะคะ เป็นขนาดใบเก้านิ้วค่ะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ลูกค้า ตัวนี้เป็นไม้ประดู่ทำสีดำนะคะ อ่า แต่ถ้าลูกค้าไม่สะดวกโอนนะคะ ทางร้านเรามีบริการเก็บปลายทางบวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาทค่ะ อ่า เดี๋ยวแม่ค้าจะให้ดูเบอร์หนึ่งก่อนนะคะ อ่า ตัวนี้นะคะจะเป็นงานตีขึ้นรูปจากเหล็กแหนบค่ะ ลูกค้าชุบน้ำมันนะคะ ด้ามจะเป็นไม้ประดู่ ตัวฝักจะเป็นไม้สักนะคะ ตัวนี้จะเป็นขนาดใบมีดยาว สิบสอง นิ้ว ราคาอยู่ที่เล่มละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท มีรับประกันนะคะ ลูกค้ารับประกันความคมค่ะ คมแตกยุบพับส่งกลับซ่อมฟรีตลอดการใช้งานนะคะ อ่า ตัวนี้เป็นเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งค่ะ รับเบอร์หนึ่งแคปหน้าจอได้เลยนะคะ มาต่อที่เบอร์สองค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นด้ามไม้ประดู่ฝักไม้สักทองเหมือนกันนะคะ ลูกค้า ลูกค้ารับเล่มไหนลูกค้าสามารถแคปหน้าจอทักแชทหาแม่ค้าได้เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง เจ็ด แปด หก สาม ห้า นะคะ หรืออีกหนึ่งช่องทางนะคะ ทาง ไลน์ ไอ ดี เจ โอ วาย แอล วาย เก้า เก้า สอง อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ทางเพจมีดไทยทำณนาถ่อนนะคะ แจ้งลูกค้านะคะ ทางเพจลูกค้าโปรดระมัดระวังมิจฉาชีพนะคะ เพราะว่ามิจฉาชีพเขาก๊อปมีดแม่ค้าไปขายนะคะ ลูกค้า ทางร้านเราอ่าลูกค้าสามารถวิดีโอคอลหาแม่ค้าได้เลยนะคะ ทางเพจหรือว่าทางไลน์ได้เลยนะคะอ่ะเพจจริงมีบริการเก็บปลายทางนะลูกค้าอ่าตัวราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท จะมีเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง และก็เบอร์สามนะคะอ่ะตัวนี้ก็ด้ามไม้ประดู่ฝักไม้สักทองเหมือนกันค่ะ รับประกันความคมทุกเล่มค่ะ เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ลูกค้าเลือกได้เลย อ่า มาต่อที่เบอร์สี่เลยค่ะ เบอร์สี่ ตัวนี้จะเป็นมีดเหน็บขนาดใบเก้านิ้วนะคะ ลูกค้า ด้ามฝักไม้สักทองนะคะ ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท โอ้ ตัวนี้ เดี๋ยวให้ช่างไปเก็บรายละเอียดนะคะ เพราะว่า ทำขัดมาเอามาถ่ายคลิปก่อนค่ะ ยังไม่ได้รับคมเพิ่มนะคะ อ่ะ ตัวนี้เป็นเบอร์สี่ รับเบอร์สี่แคปหน้าจอได้เลยค่ะ มาต่อที่เบอร์ห้านะคะ อ่ะ เบอร์ห้า อ่ะ ตัวนี้จะเป็นด้ามไม้ประดู่ฝักไม้ประดู่นะคะ เบอร์ห้า อ่ะ สี่ห้า อ่ะ ตัวนี้เบอร์หก เบอร์หกจะเป็นไม้ประดู่ ด้ามไม้ประดู่ฝักไม้สักนะคะ ตัวนี้จะเราจะทำสี ทำสีนะคะ ลูกค้า ไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นการลมดำนะ เบอร์หก เบอร์เจ็ด เบอร์แปด อ่ะ ตัวขนาดใบเก้านิ้วมีทั้งหมดห้าเล่มนะคะ ราคาเล่มละ หนึ่งพันสองร้อย บาท ลูกค้ารับเล่มไหนนะคะ ทักแชทหาแม่ค้าได้เลยค่ะ